โอ้โหสบายดีพี่น้องได้ลำไยมาฝากพี่น้องอะไรกินแบบนี้เอาแล้วมากินลำไยนะกินลำไยไหมอืม
นี่พี่น้องปลาปลาพี่น้อง
ฮะ
พวกเขาจะพอ
เออ
อ่ะแล้วอ้วนก็กินเป็นเอง
เป็นแล้วของหมักเพิ่น
ประมาณ ยกยก
ลกบ่
อืม
แซ่บเยอะ
หวาน
อืม
เมื่อหมดละ
น้ำยา
เอามาลงคลิปอันกินแกงใหม่นะ
นางลิงนี่ก่อนไปตรงเมื่อจ้ะว่านางลิงนี่ก่อนมาเลยไปตรงนี้
อืมนี่ก็เน็ตแห้งกัน
หวาน
ทรงผมเท่ป่ะพี่น้องนี่พี่น้องลำไย
ใช่ไหม นะ ลำไย
ลำไยล้วนๆหวานหวานพี่น้องเลยโอ
บ้านบักไก่ฮะนะ หวาน้
น้องอ้วนเท่ากันยกเห็นเก่งแท้กินหน่อยลูกกินหน่อยเออลำไยหวานๆพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
จ้าพี่น้องกินกันเถอะกินหวาน
เดี๋ยวสิลงคลิปอันให้สาวจ่อยก่อนพี่น้องลงคลิปอันกินแกงหน่อไม้เนาะไก่เอ่อลงไปของไก่อันตอนแกงอะเนาะและตอนนี้ไก่สิลงให้สาวจ่อย ตอนกิน
มาก็มันมาลำไยโลดมันมันลำไยอ่ะ
ง่ายกระดูก
ฮะ
ง่ายกระดูก
มันลำไยกระดูกพี่น้อง
แซ่บบ่โอ้ให้ขึ้นทำน่ะ
เอา
นะ
อืมนี่
พูดได้ใช่ไหม
ยังไงจะเอาอยู่ในเป็นยัง
แกงหน่อไม้ฝีมือพี่สาว
อืม
แสนอร่อย บ่าวไก่ เป็นมือกล้อง
เดี๋ยวตัวไปใส่เบิร์ดแล้ว
ให้สาวจ่อย
เดี๋ยวตัวไปใส่เบิร์ดเลย
แป๊บหนึ่งได้อพี่น้องเด้อไก่ลงคลิปให้สาวจ่อยก่อน ไก่พิมพ์อันนั้น ไก่พิมพ์ซื้อคลิปพี่น้องนะ
ฮะ
ไก่พิมพ์ซื้อคลิปให้นั่ง
เดี๋ยวที่ว่ามามาไปมาไปกิน
อ่ะกำลังอัพพี่น้องรอเบิ่งรอส้มเด้อพี่น้องไว้เด้อ กำลังอัพ ตอนกินข้าวเนาะ
กินข้าวครอบครัว
ข้าวครอบครัว
หวานหวานพี่น้อง
หวานเด้อพี่น้อง
อืม มาฮะ มาขั้นนี้กลาง มันแดงลาย เอาอ้วนคือกินอ้วน อันนี้
แซ่บเนาะ
อืม
มาง่ายๆมันก็ง่ายหวาย
มาเองบ่
อืม
อืม คอย
ฮะ
เป็นคนซื้อแล้ว
อืม
อืม เขาว่า ไม่มีแต่ซื้อเอา อืม สามพันสิบพันพี่น้อง
อืม
มันคือบุษย
เนี่ย ฝึกคอ
อืม
ทางใต้คอ
อืม ขอแล้วบ่เงินเนาะเฮาอ่ะอืม
เห็นไหม
เขามีใจใจ
อืม
แต่เกิดมายังไม่เคยกินเธอ
กินยัง
ใหญ่
เอ๊ะ
เอ้ย ไม่เคยได้
มึงดูซะเนาะ มึงดูพี่น้อง สาวจ่อยว่าจะเกิดมาบ่เคยกินว่าซั่น
อืม
เจ้าได้เคยกินบ่อยแบง เอ้อเคยกินแบงเคยกิน
ยังไม่เคยเก่งเลย เคยกินอยู่ อ่ะน้องผมไม่เคยกินหรอกเรียนบ่เคยกินตั้งเธอได้
เพื่องานนะ
อืม
เพื่อพักกันลิงบ่อยไป
ลิง
อืมผักตำลิงครับ
ยังน่ะปุ่มปุ่ม
อืม
จ่อยให้ตำถั่วกินนะ
ฮะ
ตำถั่วกินนะ
ทำทัวอ๋อ
เออถั่วตัวซื้อมามึง สบายดียังเจ้าสบายดียัง สบายดีป่ะลุงกันแล้วสบายดีท่านผู้ชม
เดี๋ยว ทำมืออืม
เออเก่งเก่ง
ไม่ลุยอืมลุยกัน
ลุย
เอาพี่น้ำอ้วนอ้วน
อันนี้เฮ้ย เบิ่งนู่นหน้าจอมันนะอย่าปิดดิ
อ้วนนะ เป็นไงเฮ้ยไปกินให้เอฟซีเบิ่งแล้วเร็ว อ้วน น้องอ้วนพี่น้อย ยัง
อืม
ทุกวันวันนี้ปลาลงแล้ว
ไปแล้ว
ฮะ
ไปอยู่เพื่อนตัวอีก
ฮะ
อืม
เพื่อนเพื่อนอาจารย์มันไก่ลักษณะนี้ก็ไก่
อืม
บอล
มันไก่
แล้วมันก็
มันบ่บังได้หมองเฮาเนี่ย
อืม
มันโล่งเลยนะ
มันบางนะ
อืมเพื่อนตัวมันบัง
ว่าแซ่บป่ะ ฮะ แซ่บอยู่ บ่ แซ่บอยู่ นะ น้ำผมขักเลยนะยาวครับ
อืม เฮาอยากได้ผมแบบนี้แหละเฮาก็
อืม บอกว่าเอสเคียหูหู นะ
อืม
เคมันมันอยากเห็นนะ
แต่ของตัวมันผมมันมันเป็นผมย้อมมันเลยอันนั้น
แม่
มันเลยอยากเป็นผมเสียผมแห้ง
เออแต่ก็มันอยากเห็นนะ
อืม
นี่
มันแห้ง
ผมเอสมันเป็นแบบนี้ได้
มันมีน้ำหนักเหรอผมโดนนี่ผมมีน้ำหนักนี่
เออ ผมอาจจะเป็นแบบนี้ได้เละดูในในอะไรนะ
อันนี้วัยรุ่นอันนี้ช่องวัยรุ่นนะ
บ่ บ่บ่บ่นั่นเละบ่
บ่บริเวณ
ซื้อฮะ
ถ้าว่าได้เอาอ่ะ
อืมนุ่มกว่าแล้ว นวล ต้องแจ้งครับ
อืม เสื้อ เสื้อของเงี้ยตัวซื้ออะไรก็ครับ
รู้สึก
สีประเสริฐอืม
สิบเปอร์เซ็นต์
โยนโยนอันหน่อยน้องให้โยนค่ะ เออ
มาแล้วมันนะดินเปื้อน มาแล้ว
ซื้อเฟซ อีเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อิ่มเลย
บ่ไหวมันหลายพอ
หวานพอ
อืม
เขาบอกพอดีกิน กินง่ายเนาะ
ง่ายอยู่ตอน น้อยจะเปิดถ่ายคลิป
ผ่อนลงเออ
เจ็บคอกินแล้ว บอดี้พี่น้องกินมาง่ายนะ
อืม
มามีพี่น้องโอ้ยขี้ยาขี้ยาแล้วมามีนะต้มยา ฮอตเลย วันแซ่บอยู่ บอกพี่น้องแม่ พี่น้องกิน กินมาน้ำยายน้ำอ้วนน่ะเด้อบอกแม่
กินน้ำยาไอ้แบงค์เด้อสิ
น้ำแบงเอาไว้
มีบ่าวทำงานน้องไอแบนเด้อ
โดย
อืม แซ่บๆบอกได้ไหม
แซ่บ
อืม
เลิกเก่งเก่งเก่ง
ฮะวัน มันต้องต้อง
นะพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้อให้ให้พี่น้องกินน้ำกันเด้อ
พี่น้อง จอมากินกันพี่น้อง
ไอ้แบงค์แนมกล้องหน่อยลูก
น้ำกลางเออนี่งาม
เดี๋ยวให้คนขึ้นมาก่อนเออ อันเลย
อร่อย
อย่าบังหน้าดิลูก
เอาขึ้นเออ
เอ อ เจ้า อ่ะกินเลย
กินด้วยฮะ
อืม
มันไปเลยแก
มันแตกเลยกินแล้ว บอทิมมะมากิน
เนี่ย
อ่าเนื้อมันพี่น้อง
แต่มันน้อยกินมาก
มึงนะพี่น้องเนื้อน้ำใหญ่
นี่นะองพีพี
โนลาแล้ว
ฮะ
เคยเห็นผี
โนลา
อืมองเคยเห็น
อืม
จะจะขีบถ่ายไว้เนี่ยป้า
มันอยู่ในลาว
มาเศร้าก็
ตอนอุ้มบ่
อืมบ่เป็นหยังหรอก
นะ
เฮาเสียดายตัวบ่ได้ถ่าย ตอนไปอยู่เพื่อนเอื้อย
น้ำองกลืนมาน้ำองกลืนมา
แล้ว
เรื่องออง
มัน
องน่ะดีเห็น โตไหน ดูเองโตไหน
นะครับ
ดูเอง
ไว้ ยังขนาดต้องไว้ยังขนาดผม ไป เออเออ
ไปนั่งดิ
อืม
แล้วมันเจ็บ
มื้ออื่นนางสิไปดำนาซอยพี่น้องมื้ออื่น
หมดเป็นน้ำน้ำสอดพี่น้อง อืม
คือจอห์นซีนาอะไรนะ <laughs> อันนี้ จักปีก่อนโทษนะหน่อยหน่อย สิบปี ไอ้แบงค์ได้จักปี
ว่าไหมครับ
ห้าปีปลาย
พี่
อืม
อืมห้าปีกว่าพี่น้อง
ไอ้พี่
โดย เขาจ่อยได้จักปี
สิบปลาย
สิบปลาย
โอ้โหพี่น้อง
โอ้นางไก่เบิ่งในซัมมโนครัวน่ะนางเกิด ปีเอ่อ เก้าศูนย์พี่น้อง เลื่อนไก่สองปีประมาณนี้แหละคริสต์ศักราชเอ่อสองพันห้าร้อยเอ่อสามสิบสาม สาวจ่อย ของไก่สามสิบห้า
ก็เธอและถักเอาเองเออ แล้วเท้าตัว
หืม โตเลยเท่ากว่าเฮา
อืม
บ่เป็นหยังดอกอายุเพียงตัวเลข เฮาเป็นหมู่กันได้
เท้าพี่น้องนะเท้าแห้งกว่าหมู เท้าข้างบ้าง
อืม
เขาบอกตอนเทศสี่หาปีไปอย่างเทศ
อืม
ไปสำนึก
นางเคยไปอ่ะกรุงเทพสามนิ้วพี่น้อง
ใครอยากไปมันเขาใครอยากไปบอกมันเป็นยังเทศบ้างว่า ทำได้ไปหลักไปมันเขาอืมจนพ่อแม่ ประกาศหาเป็นเป็นไปแถวแถวบ้าน
เออ
อืมนำหายหาหาลูกเห็น
อืมตัวไว้ว่าไผซะ <laughs>
มันจะคาคอพี่น้อง
บอกไปกับไผซะ ไปกับไผ
หลักไป
ลัก
น้ำ น้ำหนักสาว
ลักไป
อืม
บ่ได้บอกแม่
อืม บอกเขาไปใส่ไปใส่แล้ว ป้าได้มันไม่ใช่ค่าคอเหมือนกัน ยังว่าค่าอยู่ มาบ่ได้ดอกดอกมันแดงลายว้ายแสดง
มันหมดง่ายเนาะ
อ่าเอ๊ะ
บ่ได้ใช้เขาควบควบอยู่ใช่ป่ะเออเฮ็ดตัวเป็น
ไม่ค่อยดูแล้ว อะไร เอาไม่ได้
ข้อใช้ไว้เอา
คันนี่หมองแตนตอน
นั่นแข็ง กับ
แค่ยัง นั่งไว้ อิ่มไปแล้ว ไปให้แหนท้องเขานะครับ
เดี๋ยวกินข้าวกัน
เพราะว่ากินอิ่มได้
หน่อยกินแล้วครับกินข้าวใหม่เด้อ
แหนท้อง
จะหูรู้ว่าตัวเอง
อืม
ด้วย
<laughs> หน่อยหู พอมันหน่อยเบิ่งเนาะก็หูแล้ว
อืมเขาเห็นให้
อย่าเห็นให้เห็นเด้อ
ใช่ไหม เออเสื้อ เสื้อ
ขอบลงมาเนี่ย
ต้องก็จะบอกให้
ความลงมา อืมเอาหามหน่อยหาเลย ตัวเล็กแข็ง นะบ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกเออ
เอาเอาไว้บนไม่ได้ เอาด้วยไม่เอาเสียง
รับตาต้องรับตาแบบนั้นเขาเสียรับตาไหมเออ
ได้ลูก
อ่า เออ มือด้า
เอาเลย
อ่า ใช่
ให้จิ้มหาเถื่อ หนึ่ง สอง สามสี่
คือ
ห้าเออ
มาเธอรับไหมอ่ะ
บอกให้เจ้าเห็ดบัดนี้ไอ้แบงค์ให้เจ้าเห็ดบัดนี้เออรับตาหน่อยเออ ให้จิ้มหาเถื่อกันเด้อ เสียงไว้
เออ
อืม
ไปบ่
เอาเลย
เออเลย
หนึ่งเอานะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าอ้าวหมดเลย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแต่นี้พี่น้องเด้อ
ไปพี่น้อง
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องยินดีมีแฮงเนาะสองบอลเนาะสบายดีก่อนเด้อคำหน่อย
สวัสดีป่าลุง
ไอ้แบงค์สบายดีก่อนเร็ว
สวัสดี
โดย